เข้าโซนเซอร์ไพรส์เป็นอันดับสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะภาควันนี้ค่ะ พุธที่ 4 กันยายน 2567 ค่ะ
วันนี้ได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีแล้วนะครับ และเตรียมประชุมวางนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาต่อไปครับ โดยมีตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีที่ควบกระทรวงสำคัญสำคัญทั้งด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคม ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีบางคนที่ปรับเปลี่ยนการกำกับดูแลจากเดิมที่เคยดำรงตำแหน่งนะครับ อาทิงานด้านความมั่นคงที่จะมากำกับดูแลกองทัพเป็นนายภูมิธรรมเวชยชัย มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแทนนาย